พี่บอสว่างอยู่พอดีพี่บอสพี่ทำอะไรครับ
ครับผม
เอาไมค์ไปก่อนเลย
ดูรถอยู่
ลูกค้าคอมเมนต์มาถามผมอัปเดตสต็อกหน่อยได้ไหมขอรถ rate ผ่อน 3,000 4,000 5,000 ยังมีอยู่หรือเปล่าตอนนี้พี่
ผ่อนไม่แพงใช่ไหม
ใช่พี่
3 4 5 พันมีอยู่แล้ว
โอ้โห
นี่เลยดีกว่า เพิ่งเข้ามาใหม่เลยคันนี้มิลาคันนี้ผ่อนอยู่แค่ 4,000 อายุ 200,000 ต้นๆเท่านั้น
ถูกมาก
ซันมาร์ชสีฟ้าน่ารักผ่อนอยู่ 4,000 ได้โฉม minor change แล้ว หรือมาด้าอยากให้ถูกกว่านี้ไหมนี่เลยจ้ะมาด้า 2คันนี้ขายไม่ข้าม
โอ้โห
200,000 ผ่อนอยู่ไม่ถึง 4,000 น้อง
สุดยอด
มาด้าสีแดง
โอ้สีแดงสี่ประตู
มาด้า2คันนี้ เท่านี้สต็อกรถเรามีทุกแบรนด์เลยอย่างที่เห็น MG มีเหมือนกันเป็น MG3 ตัว Minor Change แล้ว ขายอยู่ 200,000 นิดๆผ่อนอยู่เท่านี้
โอ้โห
4,000 ได้ปีใหม่ไม่น้อยนะครับ หลักหมื่นเท่านั้น เปลี่ยนแบรนด์กันบ้างซูซูกิไหมซูซูกิเทียสคันนี้ถูกเกือบที่สุดในตลาดแล้วนะจด
โอ้โห
20 แต่ว่าผ่อนอยู่แค่ 4,000 วิ่งหลักหมื่นคันนี้เลยขายอยู่ 200,000 ต้นๆเท่านั้น
โอ้โห
หรือพี่จัดให้อีกคันหนึ่งไหม
ได้เลยพี่
ถูกแบบใจหายอ่ะ
ใจหาย
ใจหายเลย
ถูกมาก
นี่เลย
โอ้โห
แสนกว่าบาทไม่ถึง 200,000 ผ่อนอยู่ไม่ถึง
ครับ
4,000 อัลเมร่าตัวนี้รุ่นนี้ขายดีมากอ้ำกี่คันก็หมด
โอ้โห
คันนี้คันสุดท้ายนะแค่ดูรีบมา
แจ๋วเลย
อันนี้พี่ให้ดูแค่นี้ก่อนแล้วกันสต็อกรถเบื้องต้นว่าเรามีรถประมาณไหนบ้างอันนี้แค่ส่วนหนึ่งนะ
ครับ อ่า ครับผม
พี่มีอีกหลายคันเนี่ยขึ้นภาพไปตรงนี้ตุ้ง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 ลดราคาผ่อน
โอ้โห
3,000 4,000 5,000 6,000 อะไรอย่างเงี้ยมีให้เลือกเพียบ
หรืออยากดูคันอื่นเพิ่มเติมคอมเมนต์มาเดี๋ยวพี่บอสมาตอบให้นะครับ
มีมากกว่านี้นะ
ขอบคุณครับพี่บอส
ไปแล้วเจอกันคลิปหน้าลุย